จังหวัดยโสธรประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แจ้งเตือนเกษตรกรเพื่อเฝ้าระวังโรคแอนแทรกหรือโรคกาลีซึ่งเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธรร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธรและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเลิงนกทา โรคแอนแทรกหรือโรคกาลีเกิดจากเชื้อแบคทีเรียบาซิลัสแอนทราซิส Bacillus anthracis มีความรุนแรงในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะสัตว์เคี้ยวเอื้องเช่นโคกระบือแพะแกะ โดยเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คน สัตว์ที่ติดโรคจะแสดงอาการมีไข้สูงหายใจลำบากยืนโซเซกล้ามเนื้อสั่นโลหิตเป็นพิษตายกระทันหัน เลือดไหลจากปากจมูกทวารหนักเนื่องจากเลือดไม่แข็งตัวและซากสัตว์ที่ตายจะไม่แข็ง แบคทีเรียที่ก่อโรคสามารถสร้างสปอร์ได้เมื่อถูกอากาศทนทานสูงต่อความร้อนความเย็นยาฆ่าเชื้อสารเคมีและมีชีวิตอยู่ในสภาวะแวดล้อมตามธรรมชาติได้นานถึงสิบปี จังหวัดยโสธรโดยนายชาญชัยสอนศิวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้ออกประกาศเรื่องประชาสัมพันธ์เตือนภัยและให้ความรู้เรื่องโรคแอนแทรก ลงวันที่ สี่ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และประชาชนในพื้นที่จังหวัดยโสธรเฝ้าระวังดังนี้ หนึ่ง เจ้าของสัตว์ต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอภายในเวลา สิบสอง ชั่วโมงนับแต่ทราบว่ามีสัตว์ป่วยตายในกรณี มีสัตว์ป่วยตายโดยรู้ว่าเป็นโรคระบาด มีสัตว์ป่วยตายโดยไม่รู้สาเหตุ ในหมู่บ้านเดียวกันหรือหมู่บ้านใกล้เคียง มีสัตว์ป่วยหรือตายมีอาการคล้ายคลึงกันในระยะเวลาห่างกัน ไม่เกินเจ็ดวัน ห้ามมิให้บุคคลใดเคลื่อนย้ายชำแหละหรือกระทำการอื่นใดแก่สัตว์หรือซากสัตว์ตามข้อหนึ่ง สาม หากพบสัตว์ป่วยตายตามอาการของโรคแอนแทรกให้แจ้งปศุสัตว์อำเภอ และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทันที สี่ ห้ามชำแหละและบริโภคสัตว์ที่ป่วยตายตามอาการของโรคแอนแทรกหรือที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอย่างเด็ดขาด ห้า ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคแอนแทรกหรือหากพบเห็นสัตว์ป่วยตายในพื้นที่โดยไม่ทราบสาเหตุ โปรดแจ้งสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ ได้ทุกแห่งใกล้บ้านในพื้นที่จังหวัดยโสธรหรือ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่ง ห้า มือถือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด แปด เก้า เก้า สี่